สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกและ เอฟ ซี ทางช่องรันพนมไพรทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะผมรันพนมไพรก็จะมาให้แนวทางชุดเลขวิ่ง วี พี นะครับ สิบหกพฤศจิกายนหกแปดนะครับไม่ต้องรอปล่อยให้ทันทีนะครับ ทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ทุกอย่างเราให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นชอบก็ตามไม่ชอบก็ดูไว้แค่ ดูไว้เป็นแค่แนวทางครับ ส่วนเมื่อคืนก็ ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกนะครับ สายด่วนฝั่งโขง ผมให้หกศูนย์สองนะครับ เกือบสามตัวแตกนะครับ ถ้าให้เป็นหกสองสองก็คงแตกสามตัวนะครับ ก็เข้าชุดเลข หกสองสองหกนะครับเพื่อนสมาชิกก็ขอบคุณมามากมายนะครับ ตัวเลขเข้าก็ยินดีกับสมาชิกและ เอฟ ซี ทางช่องนะครับก็เสียดายนะครับผมให้แค่สองคู่ไม่ได้เข้าตัวเน้นนะครับผมเน้น ศูนย์สอง เพราะว่าผมจับหกศูนย์สอง ตัวเลขออกสองหกถ้าจับสองหกไปอีกก็จะกลายเป็นหลายคู่นะครับเราก็จับให้แค่น้อยๆคู่แต่เพื่อนสมาชิกที่ติดตามทางช่องรันพนมไพรเขาก็รู้ก็ จะพากันตัดเอาเองนะครับ ก็โชคดีกันไปนะครับ ตัวเลขเข้าเราก็ ดีใจกับสมาชิกและ เอฟ ซี ทางช่องนะครับส่วน เลขวิ่ง วี พี รัฐบาลไทยวันที่ สิบหกพฤศจิกายนหกแปด เป็นสูตรของอาจารย์รันพนมไพรนะครับสูตรคำนวณสูตรกำลังวันแล้วก็ตัดเลขดับครับ ก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นตัวไหนครับมาดูกันครับ นี่นะครับ สิบหกพฤศจิกายนหกแปดให้วิ่งวิ่งบนแปดนะครับ ให้แปดห้าตัวเดียวนะครับ แปดห้าตัวเดียวนะครับชอบก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับทุกอย่างเราให้แนวทางเพื่อนำไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ วิ่ง ล่างห้าให้ห้าหก บนแปดให้แปดห้าล่างห้าให้ห้าหกนะครับส่วนรอบที่แล้วนะครับ ผมให้วิ่งบนห้าก็ไม่เข้าเราก็ว่าไม่เข้านะครับ ส่วนวิ่งล่างแปด ตัวเลขท้ายสองตัวออกแปดเจ็ด ก็วิ่งล่างแปดก็ถือว่าเข้าตรงๆนะครับวิ่งล่างแปด ก็วิ่งเลขวิ่งเราให้ตัวเดียวอย่างนี้ถ้าเข้าก็ถือว่าแม่นนะครับเพราะว่าตัวเลขล่างก็ออกแค่สองตัวนะครับ กรณีรอบที่แล้วนี่ล่างเลขท้ายสองตัวลอตเตอรี่ ก็ออกแปดเจ็ด ก็วิ่งล่างแปดก็เข้าแปดเต็มๆนะครับส่วนผมจับคู่ให้เน้นที่เก้าแปดนะครับ เวลาท่านซื้อลอตเตอรี่เก้าแปด ถ้าใครซื้อแปดเก้าแปดก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลที่หนึ่งแล้วนะครับ ส่วนใครซื้อ คนซื้อเลขก็รู้อยู่แล้วครับว่าต้องซื้อแบบไหนนะครับ ให้เก้าแปดกับห้าหนึ่งอย่างเงี้ย ถูกแน่นอนครับ การันตี เพราะว่าเป็นตัวเน้นแล้วไม่ต้องกลับเลยนะครับเก้าแปดก็ออกเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งออกแปดเก้าแปด ตรงๆครับ นี่นะครับ ออกแปดเก้าแปดเลขท้ายสองตัวออกแปดเจ็ดแล้วก็วิ่งล่างแปดก็เข้าตรงๆครับเพื่อนสมาชิกแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ อ่ารอบที่แล้วถ้าออกเลขท้ายสองตัวผมก็ได้เยอะนะครับเก้าแปดผมซื้อลอตเตอรี่เก้าแปดไว้เยอะอยู่ครับ ก็ได้ นิดๆหน่อยๆก็ ก็ถือว่าโชคดี ขอให้เรามีโชคทุกงวดก็ถือว่าโชคดีแล้วนะครับมีโชคทุกงวด ถูกทุกงวดนี้ก็ถือว่า โชคดีของเราไปนะครับ ถูกน้อยถูกเยอะก็ดีหมดขอให้ถูกนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้เลย ก็ยินดีกับสมาชิก ที่ได้แนวทางลาวพัฒนาไปสายด่วนฝั่งโขง หกสองสองหกไปนะครับ ก็เกือบแตกสามตัว เดี๋ยววันพุธ เอาใหม่ครับวันพุธขอให้แตกสามตัวสี่ตัวนะครับสำหรับวันนี้ผมรันน้องไฟก็ฝากแนวทางดีๆไว้แค่นี้ครับขอทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องครับถ้าชอบคลิปนี้ ก็แชร์แบ่งปันกันออกไปครับสำหรับวันนี้ผมรันน้องไฟก็ฝากแนวทางดีๆไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ